ฉันจำได้หมดทุกเรื่องเลย แล้วก็จะไม่ลืมแล้ว เธอล่ะ จะมีสามีภรรยา คู่ไหนที่เขาเป็นอย่างเราบ้างไหมเนาะ
ขออย่าให้มีเลยค่ะ มันไม่สนุกนักหรอก
เธอจะแต่งงานใหม่ไหม นิด วันสุดท้าย ก่อนที่เธอจะไปจากที่นี่ เธอจะบอกลาฉันไหม จะปีนไปขึ้นมาลาหรือว่าจะเขียนใส่กระดาษสอดให้หน้าห้องดี วันสุดท้ายนั้นเราลากันต่อหน้าได้ไหมนิด
ทำไมคะ
ฉันอาจจะ เผื่อว่า ฉัน เราอาจจะมีอะไรพูดกันไง เธอจะบอกฉันว่าอะไรวันนั้นนะฮะ
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ฉันก็คงจะพูดว่า โชคดีนะ อะไรทำนองเนี้ยมั้ง แต่มันสั้นไปนะ
คุณต้องพูดว่า ขอให้มีชีวิตที่ดีกว่านี้สิคะ
ขอให้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
กับคนที่ดีกว่าดิฉัน
กับคนที่ดีกว่าฉัน นี่ เต้นรำกับฉันหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
งามชายหาดสาแสงจันทร์ส่องมองน้ำแพร่พลายสุดสายตา คลื่นทยอยละลอกปลิวทิวมาทุกที่วาราตรีเช่นนี้งาม สะพรั่ง ลมเย็นโบยโชยมาเอื่อยเอื่อยเพลงรักลอยเรื่อยเมื่อฉันฟัง ชื่นอุราฟ้าไรเมฆมาบังนกทะเลคืนรังส่งสำเนียงเล้าคลอ สุขใจ ใครจะเหมือนแสงเดือนดูดังเพื่อนพนอ เมื่อยามได้ฟังเพลงพอ ขับคลอทุกค่ำคืน ลมเย็นโบยโชยมาเอ่ยเอ่ยเพลงรักลอยเรื่อยเมื่อฉันฟัง ชื่นอุราฟ้าไรเมฆมาบังนกทะเลคืนรัง
คุณไปงานซะเถอะค่ะ
เดี๋ยวสิ
อย่าให้ดิฉันจดจำอะไรไปมากกว่านี้เลยนะคะ ให้ดิฉันลืมมาซะเถอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ดิฉันคงทำตัวไม่ถูก เมื่อดิฉันต้องไปพบกับคุณในวันข้างหน้า ดิฉันไม่รู้จะวางตัวยังไง ไม่รู้จะทำหน้ายังไง ดิฉันคงไม่มีความสุขเลย เห็นใจดิฉันเถอะนะคะ คุณไปเถอะค่ะ คุณเป็นใครอ่ะมาทำอะไรในห้องฉัน
ห้องของเธอเหรอเนี่ย ไม่รู้สิ แต่รับรองได้นะฉันไม่ได้แตะต้องของของเธอแม้แต่ชิ้นเดียว แล้ว นี่ใครๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไปหน้าบ้านมาก็ดูเงียบอย่างกับป่าช้า
แล้วคุณมาหาใครล่ะ ถ้าเจ้าของบ้านแล้วก็ไม่อยู่ไปงาน
งานอะไรอ่ะสำคัญมากนักเหรอ
ก็เป็นงานใหญ่ งานขึ้นบ้านใหม่ของคุณหญิงปราณี
คุณหญิง
ฉันว่าคุณควรจะไปรอหน้าบ้านนะไม่ใช่มาเดินเตร่อยู่แถวนี้ แล้วถ้าร้อนใจนักจะไปที่บ้านคุณหญิงก็ได้อยู่ติดๆกันนี่เอง
ป้าทองอยู่ไหนอ่ะ
ฉันก็เพิ่งเข้ามาไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ แล้วคุณรู้จักป้าทองด้วยเหรอ
ทำไมฉันจะไม่รู้จักคนเก่าแก่ของคุณแม่
คุณแม่
นี่ทั้งคุณแม่และพี่ใหญ่ไปงานบ้านนั้นเหรอ
พี่ใหญ่ คุณก็คือป้าคุณป้าจวบ
ป้าทอง
คะ
ป้าดีใจจริงเลยโอ้ยพ่อคุณทูนหัวโอ้ยทำไมถึงมาเงียบจังล่ะคะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว สบายดีเหรอคะ
สบายดีแล้วป้าล่ะ
สบายดีนะคะว่าแต่คุณเถอะทำไมไม่ส่งข่าวส่งคราวมาเงียบๆงี้เอง
ก็ฉันไม่ใช่พวกหัวหน้าหัวตานี่จะได้จัดขบวนใหญ่โตมา
ป้าก็ไม่เป็นไรค่ะ สบายดีแล้วค่ะก็แต่ว่า นี่คุณมานี่ยังไม่พบใครเลยเหรอคะเนี่ย
ก็เนี่ยเจอป้ากับไปนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ แม่สาวคนนั้นน่ะ ลืมไป เมื่อกี้ฉันขอโทษด้วยนะที่เข้าไปในห้องนอนของเธอ
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณประจวบได้กลับมา ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
นะคะ ป้าดีใจค่ะ ป้าดีใจจริงๆที่คุณกลับมา แต่ว่า
ไป
ครับ
พาฉันไปบ้านหนึ่งนั่นหน่อยสิ
นางนั่นนางไหนอะครับ
ฉันอยากพบคุณแม่ คุณแม่อยู่บ้านหนึ่งนั่นไม่ใช่เหรอ
นางนั่น อ๋อบ้านคุณหญิงปราณี
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสาทความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิ